สาวกสังโฆสหนีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือพุทธศาสนิกชนนะคะ ที่มาเป็นกลุ่มเป็นคณะนะคะ ที่ซื้อผ้าใน คลิปแรกนะคะ ที่บอกว่า พันห้าร้อย นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ซื้อมาก็คือเอ่อมาเดินรอบนะคะ เดินรอบองค์พระธาตุพนม ได้สามรอบก็เจริญพุทธมนต์ไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คือเอาไปพันให้ องค์พระธาตุพนมนะคะ เพื่อเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ เพื่อให้เนี่ยค่ะ ส่วนที่ว่าพอเดินเสร็จนะคะ ที่จะเอามาพัน เดี๋ยวพอจะให้ดูนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ พันฐานพระธาตุพนมเห็นไหมคะผ้าเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยพันฐานองค์พระธาตุพนมนะคะ พระธาตุพนมฝั่งนี้นะคะ ถ้ามองขึ้นไปตรงยอดจริงๆนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ ยอดบนสุดเลยนะ นั่นนะคะ จะเห็นเป็นรังผึ้งนะคะ ที่อยู่บนยอดนั่นนะใกล้ๆยอดนะคะ ใกล้ๆฐานยอดเนาะ จะเป็นรังผึ้งนะคะ นะคะ คือพุทธศาสนิกชนจะหลั่งไหลมา คือทั้งวันนะคะ ตลอดทั้งวันเลย คือ เอ่อ จนกว่า เอ่อ ถึงเวลาปิดนะคะ เดี๋ยวพอจะเดินกลับออกไปทางเดิมนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ มีทั้งพระสงฆ์ มีทั้ง เอ่อ ประชาชนนะคะ ที่มา นั่นนะคะ ที่เมื่อกี้ได้ยินเสียงไปนะคะ ก็คือเข้าไปพันแล้วนะคะ เอ่อ ก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ถ่ายอะไรได้เยอะเนาะ ที่บอกอะคือเรา เอ่อ เคารพกฎของ <coughs> ขออภัยค่ะ เคารพกฎของ YouTube ด้วยนะคะ รวมทั้งกฎหมายที่ออกมาเนาะ ผู้คนเยอะก็เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาที่ต้องก้ม เรียกอะไรนะ ก้ม ต่ำนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปพาพี่น้องไปดูตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ในพื้นที่บริเวณนะคะ ก็คือจะมีเขาเรียกอะไรนะ มีพระเนาะ คือในวัดก็ต้องมีพระ นะคะ ประมาณนั้นไว้ให้ พี่น้องพุทธศาสนิกชน กราบไหว้นะคะ หรือเป็นสัญลักษณ์เนาะ เป็นสัญลักษณ์ไปด้วยนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ หลังจากมากราบไหว้แล้วก็จะได้ซื้อ เอ่อ ไม่เรียกว่าซื้อนะคะ เรียกว่าเช่าเนาะ เช่าพระ เช่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตัวแทนของ เอ่อพระธาตุก็เรียกถูกหรือเปล่าถ้าเอ่อก็พูดผิดก็ขออภัยนะคะ เหมือนกับเป็นตัวแทนที่แบบว่าเอากลับไปบ้านกราบไหว้บูชาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เดี๋ยวก็พามาดูทางบริเวณนี้นะคะพี่น้อง อันนี้จะเป็น เป็นทางด้านขวานะคะ เป็นทางด้านขวาของพระธาตุพนมจากที่เข้าประตูมานะคะ อันนี้ก็เห็นพระท่าน จุดธูปขอพรอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นเสาอินทชิน นะคะ ที่เขียนไว้ เนี่ยค่ะ ก็ยังอยู่ในบริเวณพระธาตุพนมอยู่นะคะพี่น้อง นะคะ ต้นไม้ก็ดูสวยงามนะคะ เนี่ยตัด ตัดแต่งไว้ อ่าเข้าอ่าเขาเรียกอะไรนะ เข้ากับวัด ได้อย่างลงตัวนะคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คืออ่า ช่างภาพนะคะ เป็นภาพละร้อยถ่ายให้เราแบบติดกับพระธาตุพนมอะค่ะ ถ่ายเขาเรียกอะไรนะโพลารอยด์ โพลารอยด์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ่ายแล้วก็คือ อืม เราก็จ่ายตังค์เขาประมาณนั้นนะคะ เหมือนเป็นที่ระลึกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เอ่อเป็นเอ่อพระพุทธรูป ตรงบริเวณนี้ก็สวยงามนะคะพี่น้อง เนี่ยสวยงามนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าด้านตะวันออกนะคะ ซึ่งก็จะมีผู้คนมาเก็บภาพนะคะ ส่วนมากถ่ายรูปก็จะถ่ายตรงนี้กันนะคะ พี่น้องเนี่ยเหมือนอย่างที่เห็นอยู่แหละแต่ว่าเราไม่นี่เนาะ เราไม่ให้เห็นหน้านะคะแต่เพียงแต่ว่าเนี่ยก็จะให้ พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ตอนที่กอเข้ามาเนี่ยเข้าด้านข้าง อันนี้จะเป็นด้าน ด้านหน้านะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือด้านหน้านะคะ อ่าติดผู้คนด้วยเอาเป็นว่าให้ดูแค่นี้เนาะ เอ่อเราต้องเอ่อ เคารพสิทธิเอ่อของ คนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เห็นนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
อย่ายืนยืนได้ ได้
อันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก่อนหน้านั้นได้ดูอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าเหรียญหรือว่าอ่าวัตถุ มงคลนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ซึ่งก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกัน นะคะ ก็จะมีเหี่ยวบ้าง คือเอาไปไหว้แล้วก็เก็บมาแล้วก็วนไปใหม่นะคะ ตรงนี้เพื่อเขาเรียกอะไรนะ ก็เป็นการประหยัด พื้นที่ ไป ประหยัดพื้นที่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมี ขันดอกบัวมีธูปมีเทียนนะคะ คือเอาไปวางเสร็จก็เอาออกมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นการบูชาเนาะ ก็จะไม่ได้ว่าเป็น ของเก่านะพี่น้องมันขึ้นอยู่กับจิตใจเนาะตรงนี้ นะคะ แต่ละช่อราคาก็จะไม่เท่ากันนะถ้าเป็นช่อใหญ่ก็จะแพงขึ้นมานะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะมีพวงมาลัยนะคะมีพาน พานพุ่มนะคะ เนี่ยอย่างพานพุ่มใครใครอยากเอาพานพุ่มถวายก็ได้นะคะหรือใครมีกำลังศรัทธาแค่ดอกไม้ธูปเทียนก็ขึ้นอยู่กำลัง ศรัทธาของผู้ที่จะมาไหว้คนนั้นๆนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือให้ดูนะคะในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนที่ใช้ไหว้องค์พระธาตุพนมนะคะ ข้างๆกันมีหลายจุดนะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะเป็นเครื่องรางของเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อเป็น เนี่ยค่ะเป็นเหรียญเป็นพระธาตุเนี่ยค่ะ เป็นวัตถุมงคลไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะคะพี่น้องขออภัยขอพูดผิดเป็นวัตถุมงคลนะคะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะตอนเด็กๆก็จะชอบเอาไปแขวนคอนะพี่น้องได้พระธาตุพนมนี่โอ้โหดีใจมากเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้อย่าลืมนะคะใครสนใจที่จะมาเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อในส่วนของวัตถุมงคลนะคะมีหลายแบบมีทั้ง ส่วนขององค์พระแก้วมรกตด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นองค์พระธาตุพนมวรวิหารอันนี้ก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นสัญลักษณ์หรือเปล่า นะคะองค์พระธาตุพนมเนาะ
เป็นพานเลยแม่บูชามาให้หนูแล้วสามชุดแม่ทำกันแล้วหาหนูไม่เจอ
เอาเหรอ
มาแม่ถ่ายให้หนูไปบูชาไหม
เอาไม่ไม่ครบครบไอ้นี่แหละครบ
ครบแล้วลงกัน
เดี๋ยวจะลงก่อน
แล้วเดี๋ยวถ่ายช่วงที่เดินบทสามรอบอ่ะ
อ๋อ
ทำในคลิปเดียวแล้วไปลงอันนี้
พี่น้อง เอฟ ซี ขอตัวลงแค่นี้ก่อนนะคะครบแปดนาทีแล้วเดี๋ยวจะไปเอาคลิปเดินวนบูชาสามรอบนะคะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ